สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ช็อป Gpx เชียงรายนะครับผม คันนี้ Gpx Drone นะ ลูกค้าเข้ามาเช็คระยะ แปดพัน โลนะครับ ทางเราก็จะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับ น้ำมันเครื่องที่ศูนย์ใช้ก็จะเป็นของเชลนะครับ ห้า ดับเบิลยู สี่สิบ นะครับ นี่เป็นเกรดมาตรฐานสำหรับรถออโต้นะครับผม อ่า อย่างคันนี้ก็เหมือนน้ำหล่อเย็นนะฮะ ตรงนี้นะครับ อ้อ เติมอยู่ แต่ลูกค้าน่าจะเติมเป็นน้ำเปล่ามานะ เห็นไหม ไม่เห็นเป็นสีเขียวนะครับแต่เติมเกินขีดเหลืองอยู่นะครับ เดี๋ยวเราก็จะเปลี่ยนถ่ายให้ลูกค้าใหม่นะครับ มาดูสภาพนะครับ แปดพัน โล เราต้องทำอะไรบ้างนะครับ ก็เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับ แล้วก็น้ำมันเฟืองท้ายนะครับ น้ำมันเฟืองท้ายตอนนี้เราก็ถ่ายออกแล้วนะฮะ น็อตเบอร์สิบอยู่ข้างล่างนะ ตรงนี้ ส่วนรูเติมอยู่ตรงนี้นะครับ น็อตเบอร์สิบ แล้วก็กรองอากาศนี่ดูสภาพนะครับ กรองอากาศ แปดพัน โล แบบนี้ก็คือ เริ่มตันแล้วนะครับ ก็แนะนำให้เปลี่ยนใหม่นะครับ เปลี่ยนกรองอากาศนะครับ แล้วก็เราจะเปิดฝาข้างเพื่อดูสภาพของ ชุดข้างด้วยนะครับ ว่าสายพานเริ่มแตกหรือยังนะฮะ อย่างคันนี้ไม่แตกนะครับ ผมสายพานยังใช้ได้นะครับ ก็หลังจากนี้เราจะมีการเปิดตั้งแต่ แปดพัน โลขึ้นไปนะ หรือ หนึ่งหมื่น โลนะฮะ เราก็จะเปิดฝาข้างดูนะครับ เช็คสภาพสายพาน แล้วก็จะเป่าชุดข้างให้ด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าลูกค้าไม่เร่งรีบเนี่ย ทางร้านเราก็จะทำการทำความสะอาดนะฮะ ชุดชามขับแล้วก็ชุดชามตามนะครับผม เราก็ต้อง ถอดออกมาล้างนะครับ อถอดชุดผ้าคลัตช์ข้างหลังนะฮะ มาดูว่าสภาพผ้าคลัตช์ยังมีอยู่ไหมนะฮะ แล้วก็ มีคราบเศษสกปรกไปจับหน้าผ้าคลัตช์หรือไม่นะฮะ หรือคราบน้ำมันนะฮะ เพราะว่า ไอตัวหัวกะโหลกข้างหลังเนี่ยมันจะมี จระบีอยู่นะฮะ ถ้ามันรั่วมันแตกนะครับ มันจะทำให้จระบีมันรั่วนะฮะ แล้วมันไปจับอยู่หน้าผ้าคลัตช์นะฮะ มันจะเป็นปัญหาสำหรับรถที่ บิดแล้วมันทำไมไม่เหมือนตอนเราออกรถไปใหม่ๆนะฮะ มันบิดพุ่งบิดพุ่ง แต่เนี้ยเราใช้ไปนานๆทำไมรถมันบิดแล้วรู้สึกมันอืดมันไม่ค่อยพุ่งนะฮะ ก็ ต้องถอดหน้าผ้าคลัตช์ออกมาดูนะครับ อย่างคันนี้ลูกค้า เร่งรีบนะฮะตอนนี้เราก็ใช้เป็น น้ำมันเฟืองท้ายเป็นเบอร์ สิบห้า ดับเบิลยู สี่สิบ นะครับ ใช้ หนึ่งร้อยยี่สิบ มิลลิลิตรนะครับผม แล้วก็บีบใส่ไปอย่างนี้เลยนะครับ สำหรับใครที่จะซื้อมาเติมเองนะฮะ ก็แนะนำให้ซื้อเป็นหลอดหัวยาวแบบนี้นะครับ มันจะเติมง่ายนะ จะมีอีกแบบหนึ่งก็เป็นแบบหลอดสั้นเนี่ย ถ้าเป็นหลอดสั้นเนี่ยมันบีบไม่ค่อยเข้านะ มันจะย้อนกลับออกมานะครับผม เบื้องต้นเราก็จะเช็คนี้นะฮะ แล้วก็เช็คสภาพ ไฟรอบคันนะครับ ผ้าเบรกนะครับ ลมยางนะ อย่างผ้าเบรกคันนี้ยังมีอยู่นะครับ ทั้งหน้าและหลังนะฮะ ลูกค้ายังไม่สะดวกเปลี่ยนก็ไม่เป็นไรนะฮะ หรือรอรอบถัดไป หนึ่งหมื่นสองพัน โลมาเปลี่ยนก็ได้นะครับผม เบื้องต้นคันนี้ก็ทำการเปลี่ยนน้ำมันเครื่องน้ำมันเฟืองท้ายแล้วก็กรองอากาศนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะ เช็คน้ำยาหล่อเย็นนะฮะเพราะว่า จากที่เขย่าเขย่าดูนะฮะมันไม่ขึ้นเป็นสีเขียวแล้ว อ๋อขึ้นเป็นสีเขียวอยู่ทุกคนเป็นสีเขียวอยู่นะครับ เนี่ยสังเกตเขย่าเขย่า แต่รู้สึกอ่าลูกค้าจะใส่มาเกินนะฮะ ถึงข้างบนนี้เลยนะครับ เนี่ยลูกค้าใส่มาเกินข้างบนเลยแนะนำให้ใส่ไป อ่าอยู่ในระดับเกินขีดเหลืองมานิดนึงก็พอนะครับไม่ต้องใส่จนเต็มนะครับผม โอเคเดี๋ยวเราก็จะถ่ายออกมานิดนึงนะครับผมดูดออกมานิดนึง นี่เราก็ เป่าทำความสะอาดนะครับอ่าเป่าไอ้พวก เศษฝุ่นสายพานนะครับ เศษฝุ่นผ้าผ้าคลัตช์นะครับผม ตอนนี้เราก็เป่าให้เรียบร้อยนะครับผมสำหรับคันไหนที่มีเวลานะเราก็อยากจะถอด ชุดขับ ขับหน้าขับหลังออกมาล้างนะครับใช้ซันไลต์ล้างเนี่ยแหละครับ แต่คันนี้ลูกค้าไม่มีเวลาไม่เป็นไรเดี๋ยวรอโอกาสครั้งถัดไปนะครับแล้วก็สำหรับคันนี้เนี่ยลูกค้าใช้งานแล้วก็เจอปัญหาตรงที่ว่าเวลามีคนซ้อนนะครับแล้วก็เจอลูกระนาดเนี่ย ตัวขาตั้งคู่นะครับมันไป โดนนะครับผมมันจะ มันไปโดนพื้นเลยนะครับผม สังเกตจากรอยนะเห็นไหม รอยถลอกนะครับผมอ่าก็เกิดจาก อ่าอย่างตอนนี้ลูกค้าตั้งตั้งโช้คหลังไว้ระดับหนึ่งนะครับผมก็ มันยังไม่ค่อยแข็งนะก็ให้แนะนำให้ตั้งเป็นระดับสามนี่เลยนะเดี๋ยวทางร้านก็จะตั้งให้นะครับผมโดยการหมุนให้มาอยู่ระดับนี้เลยทั้งสองข้างนะครับแต่ถ้า เวลาซ้อนสองแล้วมันยังชนอยู่นะครับชนลูกระนาดอยู่ก็จำเป็นต้องเปลี่ยนโช้คนะฮะ เปลี่ยนโช้คให้มันยาวยิ่งกว่านี้นิดนึงนะครับผมเพราะโช้คเดิม standard มันจะได้ประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวเราทำการ ปรับให้นะครับผม สำหรับลูกค้าที่ออกรถ Gpx นะครับผมถ้าถึงระยะเช็คเช็คระยะแล้วนะครับผมถึงรอบเช็คระยะก็แนะนำให้นำรถเนี่ยเข้ามาเช็คระยะที่ศูนย์ได้เลยนะครับอย่าปล่อยปละละเลยเด็ดขาดนะครับโดยเฉพาะเรื่องของของเหลวนะครับผม หมั่นดูแลนะครับผมเพราะว่ารถจะพังได้เนี่ยมันอยู่ที่ของเหลวเลยนะครับน้ำมันเครื่องนะครับอย่าให้ขาดนะครับผม น้ำมันเครื่องเนี่ยตัวดีเลยนะถ้าให้ถ้าให้ขาดเนี่ยมันจะ ทำให้เราเสียค่าใช้จ่ายเยอะนะครับผมโอเคกำลังจะจบคลิปแล้วนะฮะก็มาเจออีกจุดหนึ่งนะที่ทุกคนควรสังเกตนะครับผมรถมีหม้อน้ำเนี่ยให้สังเกตแผงคอยเย็นด้วยนะครับผมว่ามันสกปรกหรือ มีฝุ่นหรือเศษใบไม้อะไรไปติดขัดหรือไม่นะครับมันจะทำให้การระบายความร้อนของเราเราเนี่ยมันทำงานได้ไม่เต็มที่นะครับอย่างคันนี้เห็นไหม มีเศษใบไม้นะครับผมมันไปบังอยู่หน้าแผงคอยร้อนนะครับผมคอยคอยเย็นนะครับผมของหม้อน้ำนะครับผม ฉะนั้นก็ ใครที่มี ลมนะครับก็ฉีดนะครับฉีดเป่าออกได้เลยนะครับหรือถ้าใครไม่มีก็ใช้ สายยางนะครับผมฉีดได้เลยนะครับผมแล้วก็พยายามอย่าใช้ เขาเรียกอะไรปั๊มปั๊มนะครับปั๊มแรงดันสูงนะในการฉีดนะครับเพราะว่ามันจะทำให้แผงพวกนี้มันอ่ามันล้มนะครับผมอ่าอย่างที่เราเห็นเนี่ยที่มันล้มอย่างตัวอย่างนี้นะครับก็ให้หา ไม้หรือเหล็กเล็กๆนะครับผมพยายามทำให้มันอยู่ทรงเดิมของมันนะฮะ ถ้ามันล้มอย่างนี้เยอะๆนะครับมันจะทำให้การระบายความร้อนเนี่ยมันไม่ค่อยดีนะครับผม เดี๋ยวผมจะเอา ลมเป่าก่อนนะครับ จุดนี้ก็สำคัญเช่นกันนะรถมีหม้อน้ำนะครับถ้าความร้อนขึ้นเนี่ยมันก็จะทำให้เครื่องยนต์เราเสียหายเช่นกันครับผม เห็นไหม ฝุ่นเยอะเลยนะครับผม เรียบร้อยนะครับก็ เป่าทำความสะอาด ให้นิดนึงนะครับผม เดี๋ยวเราจะจัดการในเรื่องของแผงที่มันล้มแบบนี้นะครับเดี๋ยวเราใช้เหล็ก จัดทรงให้มันใหม่นะครับผมให้มันมีอากาศเข้าไปได้นะครับผม ประมาณนี้นะครับผม